สวัสดีครับรัฐกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ผมมีหน้าร้านผมไม่ขายของปลอมนะครับ อ่า ก็มีหน้าร้านขายของปลอมไม่ได้นะครับ โดนจับนะครับ ของปลอมไม่มีหน้าร้านไม่มีเบอร์โทรนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ง่ายๆสั้นๆแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ ก็ผมรับ pre-order ญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้ก็ช้านิดนึง ผมไม่ค่อยได้ลงรูปแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับ หรือไม่ก็ลูกค้าที่ดู YouTube มา เพราะส่วนมากตอนนี้ไปเล่นไนกี้แล้ว มัน มันรอแค่เจ็ดวัน สอง สองวันถึงเจ็ดวัน สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ นานสุดเจ็ดวัน นะครับ อย่างญี่ปุ่นมันนานนะ สามสิบวัน ผมก็เลยไม่ได้ค่อยลงโพสต์แล้วนะครับ แต่ก็พวกนี้เป็นลูกค้าประจำที่สระแก้วนะครับ ลูกค้าคนนี้ซื้อ สี่ห้าคู่แล้ว ตั้งแต่สมัยอยู่ฟิวเจอร์นะครับ อ่ะ ก็ผมจะให้ลูกค้าดูนะครับ ปกติจะให้ดูที่ไลน์ผมใช่ไหม ดูที่เว็บไซต์เองเลยนะครับ มันจะได้แฟร์ๆกันนะครับ ผมก็จะได้ไม่ต้องมานั่งหาด้วยนะครับ ลูกค้าก็หาเอง แล้วก็ส่วนมากเนี่ยตอนนี้ลูกค้าหาเอง แล้วก็ก๊อปรูปมาให้ผมสั่งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้า Google เลยนะครับ Google บอกทุกอย่างไม่โกหกใคร อ่ะ ก็พิมพ์นะครับ convert convert dot co dot jp jp คือ Japan ถ้าเป็น ที เอช คือ Thailand นะครับ อเมริกาก็อะไรวะ จำไม่ได้นะ อเมริกาก็ประมูล eBay เอานะครับ พวก eBay แล้วพวกเนี้ย อ่ะ อันนี้นะครับ กดเลยตรงนี้เลย นี่คือ Google นะครับ อ่า นี่คือ นี่คือหน้าหลักของ ของ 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 Converse ญี่ปุ่นนะครับ อ่า ลูกค้าก็ พวกนี้ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษ เอ้ย โทษที เป็น เป็นแบบใหม่ๆที่เขาลงไว้นะครับ อย่างตัวเนี้ย อ่า นะครับ คือลูกที่ผมให้ดูแบบเนี้ย มันจะได้แฟร์ๆกับลูกค้า แล้วลูกค้าจะได้ตาสว่างนะครับ <laughs> ว่า ว่าอย่าง เพราะตอนนี้ของปลอมเนี่ย มันเอาของญี่ปุ่นมาเยอะมากนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ ขายกัน เก้าร้อย กับ กับพันกว่าบาท สองพัน นะครับ อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ ปึ๊บ อ่ะ พวกนี้นะ อ่ะ พวกนี้เป็น เป็น เป็นอัลบั้มละ อ่ะ ตัวนี้ผมกดนะ ตัวเมื่อกี้นะ ลูกค้าดูราคานะครับ ดูราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เยน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เยน นะครับ rate ก็ rate ดูใน Google ไม่ได้นะครับ rate มันก็ ชิปปิ้ง เป็นคนตั้ง rate อาจจะบวกเพิ่มอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา ไหนจะค่าบัตรอีก สามเปอร์เซ็นต์ บางทีโดนแว็กอีก โดนภาษีอีก โดนค่าขนส่งอีก หลายขั้นตอนนะครับ อันนี้คือผมคิดคร่าวๆนะครับ อ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เยนนะครับ อันนี้คือของแท้จากญี่ปุ่นนะ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับ <laughs> คูณนะครับ ที่ผม ที่ ที่เอา ผมเอาราคากลางๆ rate ต่ำ มันแล้วแต่ คือ ผมว่าทุกคนรู้เนี่ย rate แต่ละเดือนจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ คูณจุด จุด จุดสามห้า ห้าพัน บาท นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ คือลูกค้ากดซื้อเองจากญี่ปุ่นราคานี้ นี่ยังไม่รวมค่าส่งนะ ยังไม่รวมภาษีนะ และยังไม่รวมค่าบัตร บัตรรูดอีก อีก อะไร อะไร อะไรอีกนะ แล้วในไทยขายกันเท่าไหร่ครับ เก้าร้อย พันห้า พันเก้า สองพัน มันเป็นไปได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ ให้พี่ซื้อเป็นร้อยๆคู่ มันก็ขายราคานั้นไม่ได้นะครับ นี่คือราคาจากญี่ปุ่น ค่าส่งนะครับ กิโลละเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เรือ แยกอีก เรือ เครื่องบินนะครับ เครื่องบินก็ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ผมเคยโดนมาสองครั้งเลิกเลยนะครับ พันห้า พันห้าไม่ใช่อะไรนะพี่ กิโลครึ่งแม่งบวกไปสองกิโล กลายเป็นคู่เนี้ยโดนไปสามพัน เฉพาะค่าส่งสามพัน ผมเลิกเลย ครั้งเดียวพอจบเลยนะครับ ผมไม่ได้บอกลูกค้า เพราะว่ามันแพงนะครับ แต่มันเร็ว ประมาณไม่ถึงอาทิตย์เลย เจ็ดวันได้แล้วนะครับ แต่มันแพงมากนะครับ กิโล รองเท้าผู้ชายเนี่ยบวกไปเลยสองกิโลนะครับ อ่า ถ้าเรือ ถ้าเรือก็ประมาณ ประมาณ สี่ห้าร้อย แล้วแต่ แล้วแต่ขนส่งนะครับ กิโลละนะ อ่า บวกไปเลยแปดร้อยห้าสิบนะครับ นี่คือค่าส่งนะ ค่าส่งแม่งพอๆกับที่มันขายแล้ว ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ บวกค่าส่ง ค่านู่นค่านี้ ค่านั่นอีก ค่าบัตรอีกนะครับ แล้วยังไม่รวมกำไรผมนะ อย่าลืมกำไรผมนะ ใช่ไหมครับ อันนี้คือพูดถึงว่า พูดถึงว่าของปลอมทำไมมันขายว่า ทำไมมันขายกันถูก เฮ้ย มันไม่มีกำไรเลยเหรอ ขายต่ำกว่าทุนอีก แถมไม่มีกำไรเลยนะครับ อ่ะ นี่คือหลักการคิดว่าทำไมของปลอมมันราคานี้ ของแท้มันราคานี้ ลูกค้าจะได้รู้ว่า เออ เฮ้ย มันไม่ใช่แท้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็โทษที มันเดี๋ยวจะยาวไปนะครับ อ่ะ ก็นี่เป็นเว็บญี่ปุ่นนะ ก็เลือกได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ก็อย่างเงี้ย เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ พวกนี้เป็นชุดตัวใหม่ๆนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีอัลบั้มแยกเห็นไหมเต็มเลย จะดูดาว จะดูไทม์ไลน์ จะดูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ สินค้าพวกนี้นะครับ ลูกค้าถามกันมาเยอะ แจ็ค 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 Made in Japan มีแค่รุ่นเดียวคือรุ่นไทม์ไลน์ แล้วก็มีแค่ดำกับขาวนะครับ ผมเคยพูดหลายคลิปแล้วนะครับ ถ้า Made in Japan ไม่ใช่รุ่นไทม์ไลน์ แล้วดำกับขาวคือเป็นของปลอมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ลูกค้าเลือกได้เองเลย บางคนก็ซื้อถูกเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ย อ่า ตัวหนังอะ หนัง ห้าพันเก้าร้อย ลูกค้าซื้อได้ สองเก้าเก้า เพราะมันลดราคาตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าก็ลองไปเลือกดูนะครับ อ่ะ โทษทีเดี๋ยวยาวไปนะครับ ยาวไปแล้ว หกนาทีแล้ว อ่ะ ตัวนี้เป็นของลูกค้าประจำเลยของสระแก้วนะครับ ซื้อแต่บูธอย่างเดียวเลย ครั้งที่แล้วซื้อไป ครั้งที่แล้วโดนไปหมื่นสอง หมื่นร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ใหม่กว่าแต่ถูกกว่านะครับ ตัวนั้นจะแพงกว่า กล่องใหญ่มากเลยลูกค้า กล่องใหญ่มากเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่เดี๋ยวกันนะ จะอยู่ในตระกูล Type R R มันจะมี All Star นะครับ All Star กับ All Star R นะครับ อันนี้อยู่ในตระกูล All Star R นะครับ แตกต่างกันตรงไหนคือ All Star กับ All Star R All Star R จะอัปเกรดขึ้นมาวัสดุที่ดีขึ้น แล้วก็เป็น soft เป็น soft ของพวกพวก soft relax นะครับ Type R คำว่า Type R นะ มันก็เลยแพงขึ้นกว่าปกตินะครับ มันก็เหมือนกับ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยนะครับ เจ็ดสิบ ก็ All Star บ้านเรานะครับ อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นแอร์อย่างเงี้ยเงี้ยนะครับ เป็น soft relax นะครับ soft ที่หนา ใช้กับพวก Originator อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุที่ดีขึ้น soft เซิร์ฟอะไรพวกนี้ใหม่ขึ้นนะครับ อ่า พวกนี้นี่ อันนี้คืออัลบั้มนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ผมบอกลูกค้าอย่างเงี้ยดี ลูกค้าก็ไป เดี๋ยวนี้ลูกค้าดูแบบนี้มาแล้วก๊อปมาให้ผมเลย เพราะมัน มัน มันง่าย มันมีลดราคาด้วยนะครับ เนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ย ตัวพวกนี้ตัวใหม่หมดเลยนะ เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเยนนะครับ ก็ตก ตกบ้านเราก็อยู่ประมาณหก หกพันเจ็ดพันนะครับ เนี่ยอย่างตัวเมื่อกี้เนี่ย พื้นตัวเมื่อกี้เนี่ยเต็มเลยนะครับ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันเยนนะครับ แพงกว่าอีกนะครับ เนี่ยลายเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ลาย ลาย Honda ผมได้มาแล้วคู่หนึ่ง ลูกค้าประจำลาย Honda นะครับ ใครสนใจกดได้เลยนะครับ กดได้นะครับ แล้วก็ดู แล้วก็ดูมีเบอร์อะไรบ้างนะครับ มันจะมีบอกว่าเบอร์อะไรบ้างนะครับ ที่เหลือ อย่างเงี้ยลูกค้าแคปรูปมาเลย อันนี้คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้เลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อกับผมเนี่ย ไม่เคยเห็นของจริงนะครับ ก็คือดูดูรูปแบบนี้นะครับ บางคนขอรูปเพิ่มผมไม่มีให้นะลูกค้า เพราะว่ามันเป็นจากญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เยน นี่คือคู่นี้นะครับ ของพี่สาแก้วนะครับ คู่นี้ถูกกว่าน่าจะ เก้าพัน กว่ามั้ง คู่ที่แล้ว หนึ่งหมื่น กว่า อันนี้ เก้าพัน เก้าพันห้าร้อย มั้งจำไม่ได้ละ อ่ะ <coughs> เดี๋ยวกล่องใหญ่มาก ตัวนี้จะออกถึกๆเลยนะครับ จะเป็นตระกูลเดียวกับไอ้ตัวตัวเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นพื้นเดียวกันนะครับ เป็น เป็น เป็นพื้นเดียวกัน นี้นะครับ ที่ ที่บอกว่าปลอมไม่เยอะนะ ที่บอกว่าปลอมไม่เยอะ อ่า มันจะเป็นอะไรวะ เทรดเวย์ อะไรเนี่ย สักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าผมพูดผิดผมโทษด้วย Converse Treadway นะครับ ประมาณนี้นะครับ พื้นตัวนี้นะ พื้นตัวนี้นะ อันนี้แพงเลยนะครับ เป็นหนังนะครับ ถ้าบ้านเรา อันนี้ อันนี้บ้านเราไม่มี คือ คือของปลอมมันไม่ได้มีทุกแบบนะครับ มันมีแค่บางรุ่น ของปลอมจะผลิตในสิ่งที่มันขายดี ขายไม่ดีมันก็ไม่ผลิต เพราะมันผลิตออกมาแล้วมันขายไม่ดี มันก็ไม่ผลิตนะครับ ไม่ได้มีทุกรุ่น ทุกรุ่นต้องจะต้องมีปลอมไม่ใช่นะครับ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ ก็มาดูกัน ตัวนี้นะครับ เป็นพื้นตัวนี้นะครับ พื้นเทรดเวย์นะครับ ก็เป็นพื้นใหม่ของ ของ ของญี่ปุ่นนะครับ พื้นสูงเลยนะครับ พื้นสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็น น่าจะใช่ อ่า ถ้า ถ้าพื้นที่เป็นแบบว่าเป็น เป็นสีสีได้หลายอันอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ เป็นวัสดุรีไซเคิลมาทำนะครับ อย่าตกใจว่ามัน เอ้ย ทำไมพื้นมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ เป็นพื้นวัสดุรีไซเคิล ประเทศไทยก็มีนะครับ บางรุ่นนะครับ ตรงนี้หนักไหมก็หนักอยู่นะครับ ไม่ถึงกิโลนะข้างหนึ่ง อ่ะ ก็วัสดุเขาแพงนะ เขาแพง แต่มันจะดีนะครับ คือวัสดุที่หนานะครับ หนังเนี่ยจะเงาเห็นไหม หนังเนี่ยจะเงาแล้วนิ่มด้วยนะครับ หนังหนานะ หนาเลยนะครับ มีโลโก้ Converse ตรงนี้นะครับ โลโก้ Converse เนี่ย จะเป็นจะเป็นสกินเข้าไปเลยนะครับ จะเป็นสกินเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้หนาเลยนะ หนามากนะครับ ก็ใครสนใจรุ่นไหนทักมาได้นะครับ มีเยอะนะครับ หกเซนนะครับ หกเซน หกเซนนะครับ ความหนาหกเซน เท่ากับ เท่ากับ โมชั่น เท่ากับพอๆกับโมชั่นนะครับ พอๆกับโมชั่นนะครับ อ่า ก็จะมีป้ายโลโก้นะครับ All Star R ถ้าเป็น R ถ้าเป็น All Star ธรรมดาจะเป็น All Star แบบนี้ แต่ถ้าเป็น R ตระกูล R จะมี R เล็กๆอยู่ข้างล่างดาว เห็นไหมลูกค้า นี่คือในตระกูล R นะครับ อ่า ก็ป้ายนะครับ Converse จะมีป้าย อันนี้คือป้ายนี้มาตรฐานทุกคู่ต้องมีนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นชื่อ จะเป็นตามรุ่น อันนี้คือตระกูล R ก็จะมีเพิ่มป้าย R ขึ้นมา ต่อมาเป็น soft วัสดุที่เป็น relax เพิ่มขึ้นมาอีก ก็จะมีป้ายป้าย soft relax ขึ้นมานะครับ คือจะเพิ่มขึ้นจะเพิ่มใบขึ้นมาเยอะๆ มันทำให้รู้ว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันมีวัสดุอะไรบ้างนะครับ อย่างเงี้ย soft relax นะครับ soft relax ก็จะเป็นตัวพวกนี้จะบอกเลยว่าวัสดุอะไรมีกี่ชั้นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ อันนี้บางคู่ก็ไม่มีนะ คือส่วนมากจะได้ใบนี้ใบเดียวนะครับ Made in Japan ก็ได้ใบเดียว ใบนี้ใบเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือวัสดุ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพวกอ่ารุ่นพิเศษอีกก็จะมีป้ายห้อยขึ้นมาอีกนะครับ มีเยอะเลย บางอันมีห้าหกอันก็มี มีป้ายห้าหกป้ายเลยนะครับ อ่า มาดูข้างในกันนะครับ ของแท้มันแพงนะลูกค้า คือผมพูดว่ามันก็แพงนะ มันไม่มีของแท้ราคาถูกอ่ะ ง่ายๆเลยนะครับ <coughs> ข้างในนะครับ จะเป็นวัสดุผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซับอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซับเป็นผ้าสีดำซับเข้าไปนะครับ โทษทีดูตรงนี้ก็ได้ เป็นผ้านะครับ อย่างคู่ที่แล้วเนี่ย คู่ที่แล้ว คู่ที่แล้วที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ย คือบางคนถามเรื่องประเทศเนี่ย คือผมก็ไม่รู้หรอกว่า ผมยังไม่เห็นของอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นของ คู่ที่แล้วอ่ะ หนึ่งหมื่นกว่าเนี่ย ได้เวียดนามนะครับ ได้เวียดนามด้วย คือคุยบางทีคุยกันไม่จบ ผมหารูปไม่เจอแล้ว เมื่อสองเดือนที่แล้วมั้ง คงเก่าไปแล้ว น่าจะเป็นรุ่นนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ คู่ที่แล้วนะ อันนี้คือผมเห็นก็เป็น Made in เวียดนามนะครับ คู่นี้อ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเยนลดลงมาแล้ว ลดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วก็ดูได้นะครับว่าเหลือเบอร์อะไรบ้าง อ่ะ ครบเบอร์ก็โชคดีไปนะครับ เหลือเบอร์แหว่งก็ ก็ต้องรอนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เรื่องประเทศเนี่ย มันไม่ได้สำคัญแล้วเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยมันไม่มี ไม่เกี่ยว ญี่ปุ่นออกแบบให้ประเทศนี้ผลิต ให้ประเทศนี้ผลิต อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ประเทศนั้นไม่มีผลิต เอ้ย แต่ประเทศนั้นไม่มีขาย สมมติว่าอันนี้เป็นอินโด แต่อินโดไม่มีขายรุ่นนี้ มีขายเฉพาะในญี่ปุ่น ก็เลยเรียกว่า ก็เลยเรียกว่า Converse ญี่ปุ่น นั่นนะครับ ประมาณนี้ ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ บางคนยังยึดติด ยังยึดติดเก่าๆว่า จะต้องเวียดนาม จะต้องดี อะไรเงี้ย คือ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ลูกค้าผมพูดเลยว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นอะไร อินโดนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นอินโดนะครับ อ่ะ ข้างในเป็นซับอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูร้อยเชือกนะครับ อ่ะ soft relax นะครับ ข้างในนะครับ soft Relax เป็น soft ที่ดีจริงๆผลิตให้หลายยี่ห้อนะครับ หลายยี่ห้อลองไป search ดูนะครับ Relax นะครับ R E A C T นะครับ หลายยี่ห้อนะครับ หลายยี่ห้อ เฉพาะพวกรุ่นพิเศษนะ เฉพาะพวกรุ่นพิเศษเท่านั้นนะครับ เพราะว่า soft มันแพงมากนะครับ อ่ะ เนี่ยวัสดุที่มัน วัสดุที่มันดีอ่ะนะครับ จับดูแล้วมันรู้ว่าว่ามันโอเคนะครับ มันไม่ใช่โฟมทั่วไปนะครับ เนี่ยมีปั๊มให้นะครับ Relax สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่ วัสดุที่ดีขึ้นนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นของปีนี้เลยปีใหม่นะครับ ความหนาความอะไรพวกนี้นะครับ หนาแล้วก็นิ่มนะครับ คือใส่แล้วมันรู้อะนะครับ ว่ามัน ว่ามันใส่มันนิ่มจริง นิ่มแบบหนึบๆนะครับ <coughs> อ่ะก็รองเท้าก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวนี้ ผม ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวนี้พวก Nike อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ทำ YouTube เลยนะครับ จะไปที่คล้ายๆเรียวอะนะครับ คล้ายๆเรียวของ Facebook ผมเรียกไม่ถูก อ่า TikTok นะครับ TikTok ผมมีนะครับ ถ้าเป็น YouTube ก็จะไปตัวนี้ นี่ก็นะ เพราะผมไม่ค่อยทำแล้ว ตอนนี้บอกตรงว่า YouTube ไม่ค่อยว่างทำนะครับ ไม่ค่อยว่างทำกันนะอ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็คือ ก็คืออันนี้เป็น YouTube ใช่ไหม ก็คือตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เลย ก็คือจะเป็นคลิปหนึ่งนาทีนะครับ ผมจะลงตรงนี้เยอะเลย พวกในกงไนกี้พวกเนี้ย ผมไม่ได้ทำ YouTube แล้วนะครับ จะทำเฉพาะพวกญี่ปุ่น แล้วก็แบบบางตัวอะไรพวกเนี้ยนะครับ เยอะเลยนะครับ Nike เนี่ยเยอะมากนะครับ หลายสีเลยนะ เกือบยี่สิบสีที่ผมไม่ได้ทำ YouTube เลยนะครับ หรือไม่ก็ดู TikTok ได้ TikTok ก็มีนะครับ TikTok ก็มี ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย กร Converse Vans นะครับ หรือไม่ก็พิมพ์กรก็ได้ เค อาร์ เอ็น อ่า TikTok นะครับ TikTok ก็กร Converse Vans นะครับ เค อาร์ โอ เอ็น นะ เค อาร์ โอ เอ็น อ่ะ พอพิมพ์ เค อาร์ โอ เอ็น แล้วมันก็จะขึ้นนะอันแรกนะครับ กร Converse นะครับ อ่า แล้วก็ลองเลือกดูนะครับ เยอะเลยนะครับ เยอะมากนะครับ อ่ะ ก็ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ร้านยังขายอยู่ปกติ <laughs> แต่ไม่ได้ทำ YouTube เลยนะครับ กระโปรงกระเป๋าก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ก็จะทำเป็นพวกนี้ไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ คือ สิบนาทีบางทีทำสิบนาทีมันนานไปลูกค้าไม่ค่อยดูหรอกนะครับ เพราะว่าพวกนี้ มันก็มีแค่นี้ลูกค้าวัสดุรองเท้านะครับ พื้นแบบนี้ประเทศอะไรซอฟแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ มันก็เลยนานไปหน่อยอ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้า สนใจยังไงทักมาได้เลยนะครับ ตัวนี้โหดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ของแท้มีหน้าร้านนะครับ มีเบอร์โทรนะครับ ราคาไม่มีถูกแน่นอนนะครับ ราคาถูกนะครับ มันก็อีก คุณภาพหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับนะครับ ก็ ศึกษาดีๆนะครับ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วค่อยศึกษานะครับ เจอเยอะเลย พี่ดูให้หน่อยแท้ไหม ทำไมคิดในใจ อ้าว ทำไมตอนแรกตอนซื้อทำไมไม่ถามก่อน ผมโดนแล้วพี่ ผมกะแล้วราคามันแปลกๆ <laughs> วนอยู่อย่างนี้ อ่านะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะยาวไป อ่ะ ก็ สนใจทักมาได้นะครับ ไลน์ นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ มีรูปทุกรุ่นพร้อม รูปพร้อมราคาพร้อม YouTube นะครับ อ่ะ สนใจรุ่นไหนทักมาได้นะครับ เปิดทุกวันส่งของทุกวัน ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ